กับหลานไปไหนแล้วเนาะ หาก่อน ตากับหลาน โอ้ยนุ่น ไปหาตากับหลานก่อน ตากับหลาน หาซื้อของ ตากับหลานหาซื้อของทุกคน วันนี้เราก็มาที่ พัทยากันนะคะ ห้างพัทยานะคะ สวยงามค่ะทุกคน คนเยอะมากเขามาเอาเสื้อกันด้วยแหละ คนเยอะ ได้อะไรแล้วมั่งนะ เด็กๆ
ก็ไม่ไรอะไร
ซื้อไปฝากแอปอันนึงสิ
มีแต่เขาซื้อมาฝาก
นางเลือกเอาพวงกุญแจ ได้ยังลูกเอาแบบไหน
แล้วเอาไหน
หนูจะเอาแบบไหน
ของผมเท่าไหร่ ลูกค้าขาอันเนี้ยใส่ห้อยไปตรงนี้เหรอ มีอะไรกั้นไหมอ่ะ เอาอะไรกั้นไหม มันจะดูหนักข้างเดียวนะ
น้องเนเน่เลือกพวงกุญแจไปฝากเพื่อนด้วย เลือกพวงกุญแจ ได้ยัง
นั่นไง
เอาแบบเดียวกันนะลูก เลือกพวง นะมาช่วยยายดูดิ ทำนี่ดิ ยกขึ้นดิ ยกขึ้นดิ ไปให้เขาใส่ถุงลูก ไปให้เขาใส่ถุง
49 บาทค่ะ ชิ้นละ 49 ชิ้นละ ลูกค้าหาอะไรร้อยไหม
อ๋อต้องร้อย
เนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ
มันต้องร้อยอ่ะ
หนูร้อยไหมไม่ร้อยเออเขาไม่ชอบ
เอาแบบนี้เลยเนาะ
ไม่ถักเขาถักให้
สวยนะคะนี่ ของเล่นเด็กๆของพวงกุญแจ
จริงๆเขาต้องร้อย
พ่อบอกว่าบอกยายด้วย พ่อซื้อกระดูกหมูมาให้ ยายต้มให้พรุ่งนี้ต้ม
ต้มจืดเหรอ
น่าจะไม่อยู่บ้าน
ฮะ
พ่อน่าจะไม่อยู่บ้าน
เออไอฟิล์มมาหรือยัง มันเห็นกุญแจป่าวะ
สแกนเหรอคะ
นี่คือจะออกมาแล้วนะคะ จากห้างแล้วนะคะ นี่นี่นี่ สวยเนาะนี่สวย คนเยอะค่ะมาวันนี้เขามาเอาเสื้อกัน คนเยอะมากนะคะ เราก็จะกลับแล้วที่เนี่ย มาเอาเสื้อวิ่ง วันอาทิตย์วิ่งตาทาตาวิ่งวิ่ง 42 กิโล มันจะมี 42 20 กับ 10 โล 21 ด้วยฮะเอาไปไหนแล้วล่ะตากับหลาน เอ้า ตาหลานไปไหนละ แค่นี้นะคะทุกคน